จะบอกว่ามาเกาหลีนะคะค้นพบความรักที่หามานานแล้ว นั่นก็คือ สวัสดีค่ะ จะบอกว่าตอนนี้นะคะอยู่ที่เกาหลีอยู่ที่โซล จะพามาดูบรรยากาศว่าตอนเนี้ย มันเป็นยังไงบ้างแล้วก็รอบนี้ก็คือมากับแก๊งสาวๆนะคะแทนแทนอ่ะมากับแก๊งสาวๆสาวเฟิร์นนะคะสาวเฟิร์นแห่งอะไรดี
ใช่ใช่ใช่ พรามห้าบางกรวย
สาวเฟิร์นแห่งเอ่อ cleansing ผักอะไรอย่างนี้สิเอาเร็วสาวเฟิร์นแห่งอะไรคะ
อ๋อ อ่าวันเดอร์บัตคินซิงผักพองฟูจ้า
อ่าแล้วก็สาวจูนค่ะแห่งอะไรดีคะ
อ่าเออ เออ
เออนานไปนะคะ แห่งอะไรดีคะ
ไม่มียศเลยอ่ะ
ไม่มียศอะคิดก่อนอ่า สาวกิ๊บแห่งอะไรคะ
มะขามหวานในนูแล้วกันค่ะ
อ่ามาคำหวานได้นุ้ยค่ะ แKambumนะคะเออแห่ง
แห่งแห่งอะไร
ไทยแลนด์ <laughs> ไม่เกี่ยว
โอ้โหไม่บอกว่าเล่นอย่างนี้จะได้บอกว่าเล่นใหญ่อะปทุม
ยิ่งใหญ่ไปนะ
ค่ะ
อ่ะอ่ะตกลงคิดได้ยังคะ
ทอ นี
อะไรนะคะอะไรนะ
่ ปทุมธานี
บัตโอเค
อย่างเงี้ยแบบว่ามิสแกรนด์
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศแล้วกันก็จะคลิปก็จะไม่ค่อยพูดอะไรเยอะนะเพราะว่าต้องใส่แมสนะคะเดี๋ยวใส่แมสก่อนแล้วก็อ่ะดูบรรยากาศว่าปีสองพันยี่สิบสอง เกาหลี <laughs> เกาหลี เขาสภาพเป็นยังไงบ้างแล้วนะจ๊ะ จะถ่ายรูปนะคะกุหลาบคู่ใจ
ผู้หลักผู้ชายเขาบอกมาเกาหลีต้องดู
โอ้ยก็น้องก็น่ารักอยู่นะ จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมาถึงแต่เมื่อวานใช่ปะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม
มันดูไม่มีอะไร
มันไม่มีอะไรมันทุกอย่างมันเงียบเหงาอาจจะเป็นวันธรรมดาหรือเปล่าแล้วก็นักท่องเที่ยวยังน้อยอยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอะไรเงี้ยเออแต่ว่า
นั่นแหละ
อากาศตอนเนี้ยก็กำลังดี
ฝั่งนี้ไม่สวยกว่าเหรอ
ตอนนี้ใส่เสื้อซีทรูมาก็ยังได้สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเออ จะแต่งตัวอะไรมาเกาหลีกำลังจะมาเกาหลีแล้วก็อากาศกำลังเย็นๆไม่เย็นมากเย็นตอนคืนก็พอทนได้เนาะ ใช่ไหม
ทนได้
ทนได้อยู่เนาะ
มันได้อยู่ไม่หนาวมากกำลังดี
กำลังดีอากาศอากาศถือว่าดีแต่ว่าแดดมันก็แรงนิดนึงนะคะ
คนเกาหลีบางคนเขาก็ใส่สายเดี่ยวกันอยู่
ก็เตรียมเสื้อผ้ามาไม่ต้องหนามากแต่ว่าอาจจะเอาเสื้อคลุมมาสักตัวหนึ่ง
เออเสื้อคลุมสักหนึ่งตัว
โดยประมาณอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันมีอะไรบ้างวันนี้เราจะไป เราจะไปไหนวะกังนำเราจะไปกังนำไปดูกังนำกันว่าที่กังนำเนี่ยตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างมาอัปเดต
กังนำ
เราก็กินข้าว แต่ข้าวของเราไม่ใช่ข้าวเกาหลีแต่อย่างใด นี่หมวกน่ารักนะเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะปิดแบบนี้ แล้วติด แล้วปิด โอ้ยมีเด็กแว้นด้วยเท่ๆ ไม่ขออ้อ จะบอกว่ามาเกาหลีนะคะค้นพบความรักที่หามานานแล้ว นั่นก็คือ ไอ้เต้าไอ้เต้าหนังหมู อร่อยมาก ตอนนี้ ยูทูบเบอร์สาว แก้มบุ๋มปิยดา และอนาคตยูทูบเบอร์ เฟิร์นพาอะไรวะ บ้าเกาหลี ได้เดินทางมาที่ใหม่นะคะ จ้า
น้องสาว น้องสาวด็อกสวยนะด็อกด็อกใส่มาข้างเดียวใช่ไหม
จะหลดไหม
ตลกปะ
คือแบบ เราแบบ รถมันซิ่งมากอะคุณพี่ เราอยู่ในรถแท็กซี่แล้วมันซิ่งมากเลยอะ
เจ็บมันกระจกดี
ไม่เอา สำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันที่ สามปะหรือสี่ ฮะ
สี่
เป็นวันที่สี่นะคะเมื่อวานคือจริงๆอะ
สามวัน
วันนี้เราจะลองไปเมียงดงดูว่ามันเป็นยังไงเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ไปนาน มากแล้วก็เขาบอกว่ามันซึมมันแบบมันเศร้ามันหงอยเหงามาก ก็จะไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง
สิบแบบว่า
เหนื่อยมาก รู้เลยนะคะว่าแก่แล้ว เพราะว่าแต่ก่อนนะเดินได้เร็วกว่านี้ แล้วก็ทำอะไรได้ เยอะกว่านี้แต่เดี๋ยวนี้ก็คือไม่เหมือนเดิม ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ อะไรวะทงแด เอ๊ะใช่ไหม
ก็บ้านพัก
บรรยากาศ มันก็จะแบบ มันก็คนเยอะนะ เพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์นะ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศอาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว คลิปนี้ที่บอกว่าอยากให้ดูบรรยากาศเฉยๆ นี่คือเมียงดง มาถึงข้างหน้าก็คือปิดไม่ไหวแล้ว อ่ะใครจำภาพได้บ้าง เดี๋ยวถ่ายเห็นคนอีกเมียงดง โล่งมาก ที่แปะสิวเหมือนกัน เฮ้ยนี่ไม่มาข้อกล้องแก้มน่ะ
อันนี้อะไรอ่ะมามือมา
คือทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยมันแค่ด้านต้น ด้านหน้า เห็นปะ ทุกคน
เอ๊ะโกโกวา
โกโกวา หอยสังอุ้ยน่ากลัวมาก อันนี้เคยเป็น อันนี้เคยเป็นร้านเครื่องสำอางใหญ่ๆเลย
อันนี้เหมือนอินิฟรี
ที่มีสองชั้นน่ะ ใช่ปะ
ใช่ค่ะอินิฟรี
โอ้อดีตอินิฟรีแม่ใครเคยมาซื้อของตึกนี้ไหม น้องไปแล้วนะ น้องไม่อยู่แล้วนะ ข้างๆอินิฟรีน้องก็ไม่อยู่แล้วนะ ไม่มีอะไรอยู่แล้ว ไม่มีเลยเจ้าค่ะ งงมาก มันจะเหลืออะไรวะเนี่ย
มันไม่มีอะไร
เพราะว่าคนเกาหลีจริงๆเขาก็ไม่ได้ใช้แบรนด์พวกนี้ไง มันก็เลยอยู่ไม่ได้ปะ เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยว
ใช่
ก็ต้องปิดก่อน
ว่าร้านปิดไปเยอะมากเลย
ไปนี้ไหม
ไป ร้านที่ขายเครื่องสำอาง
ปิดสนิท เงียบ ฉัน ตอนนี้นะคะก็กลับถึงเมืองไทยแล้ว แต่ว่าตอนที่กลับจากเกาหลีเนี่ยต้องพูดเลยว่าไม่มีเวลาในการจะถ่ายคลิปปิดจริง ๆ เพราะว่ากระเป๋าเยอะมากของเยอะมากจริง ๆ นะจ๊ะ ก็จะบอกว่าสำหรับใครนะคะที่อยากรู้ว่าเกาหลีเป็นยังไง ถ้าถ้าเกิดให้สรุปเนี่ยก็คือเกาหลีค่อนข้างเงียบสำหรับสิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบสินค้าใดๆก็ตามที่เราเคยช้อปปิ้งเมียงดงเอยอะไรเอยก็คือค่อนข้างเงียบนะแล้วก็ อากาศช่วงนี้ก็กำลังดีแต่ว่าออกไปทางค่อนข้างร้อนนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคโดยรวมนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะไปท่องเที่ยวแบบเช่นเออ สถานที่ท่องเที่ยวตอนกลางคืนต่างๆ ก็อาจจะยังพอได้ หรือว่าไปกินหมูยงหมูย่างก็คือได้ แต่โดยรวมสินค้าก็ค่อนข้างจะมีน้อยนะจ๊ะ ก็ลองเอาไปประกอบการตัดสินใจดูจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ จะได้มีคลิปใหม่ๆมานะจ๊ะ ตอนนี้ก็นี่กลับบ้านมาสักวันสองวันแล้วแหละ นี่พาหมามาเดินเล่น แล้วอยู่กับโมเดล จุมารี นะจ๊ะ แล้วก็อ๋ออะไรนะ แล้วก็ใครนะ จูมารีบอไลนะคะ โอเค แล้วว่าเรารอบหน้านะคะก็จะทำคลิปใหม่ๆมา อันนี้ก็เอาไปก่อนแม่ เดี๋ยวไว้อัปเดตใหม่จ้า